เพื่อนๆเชื่อในเรื่องของการเดินทางข้ามเวลาหรือโลกคู่ขนานกันบ้างไหมครับ หากว่าเพื่อนๆข้ามเวลาไปได้เนี่ย ทุกคนอยากจะไปทำอะไร อยากจะข้ามเวลาไปดูว่าอนาคตเป็นยังไง หรือว่ามนุษย์เนี่ยจะไปอาศัยอยู่ที่ดาวอื่นหรือเปล่า หรือว่าอยากจะย้อนเวลากลับไปบอกอะไรกับบางอย่างกับตัวเอง แต่ผมเชื่อว่ามันต้องมีสักคนแหละครับ ที่ต้องมีความคิดที่ว่าหากว่าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ย กูจะต้องกลับไปแทงบอลแทงหวย เหมือนกับที่มาร์ตี้แม็กฟลายใน Back to the Future ทำใช่ไหมล่ะครับ
มันเสียหายตรงไหนเล่าถ้าจะเอาข้อมูลในอนาคตติดมือไปบ้างนะเผื่อเราจะหาเงินทางอ้อมกันได้บ้างนิดๆหน่อยๆนะ
หากว่าเพื่อนๆคิดแบบนั้นเนี่ย ผมก็คิดแบบเดียวกันเช่นเดียวกันครับ หลายคนก็คงจะเคยได้เห็นข่าวที่มีคนที่ออกมาอ้างว่าตัวเองเนี่ยมาจากโลกอนาคต และบอกว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นแบบนู้นแบบนี้ มันจะเกิดเรื่องแบบนู้นแบบนี้ ซึ่งมันก็มีหลายครั้งที่คำพูดของคนเหล่านั้นเนี่ยดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่เราเนี่ยก็ไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้จากสิ่งที่เขาพูดมาเลย และในประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยก็มีหลายครั้งเลยนะครับ ที่มีคนได้เปิดเผยตัวว่าตัวเองเนี่ยมาจากโลกอนาคต หรือไม่ก็เคยเดินทางไปยังอนาคตมา และในคลิปนี้นะครับ ผมจะบอกเล่าเรื่องราวของคนที่อ้างว่าตัวเองเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางข้ามเวลาไปสู่อนาคต หรือไม่ก็อดีตครับ และก่อนจะไปรับชมเนี่ย ผมรบกวนฝากกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ มาเริ่มที่คนแรกกันเลยนะครับ ผู้ที่เดินทางข้ามเวลาคนแรกของเราเนี่ยเป็นทหารครับ ซึ่งจากหนังสือ Time Travel A New Perspective เนี่ย เขาได้เล่าถึงพลเอกอากาศเซอร์วิกเตอร์กอสดาร์ดผู้ที่บังเอิญทะลุมิติไปสู่โลกอนาคต ขณะที่เขาขับเครื่องบินอยู่ครับ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ตอนที่เขายังเป็นผู้บัญชาการกองบิน เซอร์กอดดาร์ดเนี่ยได้รับคำสั่งให้บินขึ้นเพื่อตรวจสอบฐานทัพอากาศที่ไม่ได้ถูกใช้งานแล้วครับ ซึ่งมันก็ตั้งอยู่บนหมู่บ้านเล็กๆที่มีชื่อว่าเดรมใกล้กับอีดินเบิร์กในสกอตแลนด์ครับ แน่นอนอยู่แล้วว่าฐานทัพอากาศที่ไม่ได้ใช้งานและถูกทิ้งร้างเอาไว้โดยไม่มีการดูแลเนี่ย พวกวัชพืชจะขึ้นและพวกสัตว์อย่างฝูงวัวของชาวบ้านเนี่ยก็จะมาเดินเพ่นพ่านกันเป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับ และนั่นก็เป็นภาพที่เซอร์กอดดาร์ดได้เห็นตอนที่เขาเนี่ยขึ้นบินเพื่อตรวจสอบในตอนแรกครับ แต่ว่าตอนที่บินอยู่เนี่ยจู่ๆสภาพอากาศมันก็แย่ลงอย่างกระทันหันเลยครับ เครื่องบินบิปเพนที่เป็นเครื่องบินปีกสองชั้นที่ใช้กันในสมัยก่อนเนี่ยมันก็ทนสภาพอากาศได้ไม่ดีนักเท่าไหร่ครับทำให้เขาเนี่ยต้องตัดสินใจที่จะบินกลับไปยังฐานทัพอากาศเพื่อความปลอดภัยของเขาก่อน แต่ว่าตอนที่เขาบินเข้าไปใกล้กับฐานทัพเนี่ยฝนที่มันตกลงมาก็ได้แปรเปลี่ยนเป็นแสงจ้าครับและฐานทัพที่ก่อนหน้านี้มันทรุดโทรมอย่างมาก มันก็ได้กลายเป็นดูใสสะอาด และดูเหมือนว่าจะถูกใช้งานอยู่ด้วยครับ และนอกจากตัวของฐานทัพนะครับเขายังเห็นว่าพวกช่างเครื่องสวมชุดสีน้ำเงินกำลังจัดการกับเครื่องบินสีเหลืองที่จอดอยู่บนรันเวย์ด้วยครับ ซึ่งมันเป็นสีของเครื่องบินที่ไม่คุ้นเคยสำหรับตัวเซอร์กอดดาร์ดเลยครับ เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยกองทัพอากาศยังคงใช้เครื่องบินสีเงินอยู่ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นเนี่ยทำให้เขารู้สึกเนี่ยสับสนอย่างมากเลย และในอีก สี่ ปีต่อมา ท่ามกลางความวุ่นวายของยุโรปที่กำลังคุกรุ่นจากสงครามอยู่เนี่ย เซอร์กอดดาร์ดครับได้กลับมาที่ฐานทัพที่เดรมนี้อีกครั้งหนึ่ง และสิ่งที่ทำให้เขาตกใจ คือภาพที่เขาเห็นเนี่ยมันคือภาพเดียวกับที่เขาเคยเห็นมาแล้วในปี หนึ่งเก้าสามห้า ช่างที่สวมชุดสีน้ำเงินที่กำลังซ่อมแซมเครื่องบินสีเหลือง ซึ่งมันคือเครื่องบิน My Magister ที่เขาเนี่ยจำมันไม่ได้เลยก่อนหน้านี้ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นน่ะทำให้คำถามที่ว่าตัวของเซอร์กอดดาร์ดเนี่ยได้เดินทางข้ามเวลาโดยบังเอิญไปสู่อนาคตอีก สี่ ปีข้างหน้าชั่วคราวมาหรือเปล่าครับ ผู้ที่เดินทางข้ามเวลาคนที่สอง จะเรียกว่าคนที่สองก็ไม่ถูกนะครับ เพราะว่าในเหตุการณ์เนี้ยดูเหมือนว่าผู้ที่จะได้รับประสบการณ์ข้ามเวลาพร้อมกันถึงสองคนครับ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง นักข่าวเจเบอร์นาร์ดพร้อมกับช่างภาพจอร์จชิมแบลนได้ถูกส่งไปทำข่าวสารคดีเกี่ยวกับอู่ต่อเรือฮัมเบิร์กในเยอรมนีครับ หลังจากทั้งคู่เนี่ยได้ทำงานของพวกเขาเสร็จแล้วเนี่ยและกำลังเดินทางที่จะออกไปจากอู่ต่อเรือเนี่ยทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงของเครื่องบินอยู่เหนือหัว และเมื่อพวกเขาเงยหน้าขึ้นไปมองด้านบนเนี่ยพวกเขาก็ได้พบว่าบนท้องฟ้าเนี่ยมันเต็มไปด้วยเครื่องบินรบครับ จากนั้นเสียงของปืนใหญ่ต่อต้านอากาศยานเนี่ยก็ดังขึ้นพร้อมกับระเบิดที่ถูกทิ้งลงมา สภาพแวดล้อมรอบๆพวกเขาเนี่ยมันได้แปรเปลี่ยนเป็นสนามรบสงครามอย่างรวดเร็ว อาคารถล่มลงมา และความโกลาหลเนี่ยก็เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งในตอนแรกพวกเขาเนี่ยพยายามที่จะช่วยเหลือผู้คนรอบๆด้วยครับ แต่ก็ถูกเจ้าหน้าที่เนี่ยไล่ให้ออกไปจากบริเวณนั้นทันที แต่ว่าทันทีที่พวกเขาได้ขับรถออกไปจากอู่ต่อเรือเนี่ยท้องฟ้าก็กลับมาสู่สภาพปกติครับ รอบๆเนี่ยไม่มีการทิ้งระเบิด ไม่มีการรบ อู่ต่อเรือก็ยังคงอยู่ในสภาพปกติ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนกับที่พวกเขาทั้งสองได้พบเจอเลยแม้แต่น้อยครับ ซึ่งพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็ได้พยายามเล่าเรื่องที่พบเจอมาเนี่ยให้กับสำนักพิมพ์และเพื่อนๆได้ฟังครับ แต่แน่นอนว่าคงไม่มีใครเชื่อสิ่งที่พวกเขาเล่ามาเนี่ยโดยไม่มีหลักฐาน เพราะว่าแม้แต่ภาพถ่ายที่ถ่ายโดยช่างภาพอย่างแบลนระหว่างที่พวกเขาอ้างว่าอยู่ในระหว่างสงครามเนี่ยก็เป็นเพียงภาพถ่ายของอู่ต่อเรือที่อยู่ในสภาพปกติ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแม้แต่น้อยเลยครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าตกใจเนี่ยมันได้เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าสามสี่ สิบเอ็ด ปีหลังจากนั้นครับ สิ่งที่ทำให้เบอร์นาร์ดเนี่ยที่เป็นนักข่าวที่ตอนนั้นเนี่ยเขาได้ย้ายไปยังลอนดอนก่อนสงครามโลกครั้งที่สองจะเริ่มขึ้น เขาได้เห็นภาพข่าวจากหนังสือพิมพ์ที่มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการโจมตีทางอากาศที่อู่ต่อเรือฮัมเบิร์กและมันตรงกับสิ่งที่เขาและช่างภาพเนี่ยได้เห็นเมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อนได้ยังไงกัน หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเหตุการณ์ที่พวกเขาได้หลุดข้ามไปยังอนาคตเนี่ยมันจะเป็นเรื่องจริงครับ ผู้ที่เดินทางข้ามเวลาคนที่สามครับ ซึ่งมันน่าจะเป็นคนที่แบบส่วนใหญ่จะทำเมื่อพวกเขาสามารถเดินทางข้ามเวลาได้ครับ เพราะว่าในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันสาม ขอโทษครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันสาม เนี่ย แอนดรูว์ คาซิน ได้ถูกจับกุมและควบคุมตัวในข้อหาลักทรัพย์โดยใช้ข้อมูลภายในของ Wall Street ครับ และสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ Wall Street เนี่ยเป็นคำที่มักจะใช้เรียกถึงตลาดหลักทรัพย์และเป็นเหมือนศูนย์กลางทางการเงินของสหรัฐอเมริกาและทั่วโลกนั่นเองครับ แน่นอนว่าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยมีข้อมูลภายในเกี่ยวกับการเงินหรือการลงทุนเนี่ย การที่เพื่อนๆจะกอบโกยเงินจากเรื่องพวกนั้นเนี่ยมันก็คงไม่ใช่เรื่องยากอะไรใช่ไหมล่ะครับ และชายคนนี้ใช้เวลาเพียงแค่ สอง สัปดาห์ เปลี่ยนเงินที่เขามีจาก แปดร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ สองหมื่นแปดพัน บาทเนี่ยให้กลายเป็นเงิน สามร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท อย่างน่าเหลือเชื่อครับ ซึ่งเป็นผลกำไรกว่า สี่สิบสามล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่า to the moon ของแท้เลยครับ แถมระหว่างลงทุนเนี่ย เขาไม่เสียไปแม้แต่ดอลลาร์เดียวครับ และจากผลกำไรที่มากผิดปกตินั่นเองครับ เขาได้ถูก เอฟ บี ไอ เนี่ยจับกุมในข้อหาว่าอาจจะมีความเกี่ยวข้องในการซื้อขายข้อมูลผิดกฎหมายเหล่านั้น แต่ว่าชายคนนี้ได้กล่าวอ้างว่ามันไม่ใช่เพราะว่าเรื่องการซื้อขายข้อมูลครับ แต่เป็นเพราะว่าตัวเขาเนี่ยได้เดินทางมาจากปี สองพันสองร้อยห้าสิบหก ครับ หรืออีกประมาณ สองร้อยห้าสิบสาม ปีจากปี สองพันสาม ในตอนนั้นครับ เลยทำให้เขารู้แนวโน้มของตลาดหุ้นที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองครับ แถมเพื่อแลกกับการปล่อยตัวเนี่ย เขายินดีที่จะบอกข้อมูลเกี่ยวกับอุซามะบินลาดิน และการรักษาโรคเอดส์เอาไว้ด้วยครับ แต่เขาก็ไม่ได้พูดถึงเครื่อง time machine หรือเทคโนโลยีจากอนาคตเลยนะครับ โดยเขาให้เหตุผลว่าเขากลัวว่าคนอื่นจะนำเทคโนโลยีนี้ไปใช้ในทางที่ผิดนั่นเองครับ แน่นอนว่า เอฟ บี ไอ เนี่ยไม่ได้เชื่อสิ่งที่ชายคนนี้กล่าวอ้างมาเลยครับ แต่ไม่นานหลังจากนั้นครับ เขาก็ได้รับการปล่อยตัวด้วยการประกันตัวเป็นจำนวนเงินกว่า หนึ่งล้านดอลลาร์ที่ชำระโดยชายลึกลับคนหนึ่ง และเมื่อถึงกำหนดที่เขาต้องขึ้นศาลเพื่อพิจารณาคดีเนี่ย เขาก็ได้หายตัวไปครับ ไม่ว่าจะตามหาตัวเขามากแค่ไหน ก็ไม่พบแม้แต่เงา และไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับตัวเขาเนี่ยก่อนเดือนธันวาคมปี สองพันสอง อีกด้วยครับ เหมือนกับว่าชายคนนี้ได้หายตัวไปจากโลกอย่างลึกลับเลยครับ และคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบ นั่นคือแอนดรูว์ คาวซินเนี่ยเป็นนักเดินทางข้ามเวลาจริงไหม หรือมันเป็นเพียงแค่คำแก้ตัวไปเรื่อย เพื่อรอเวลาหลบหนี แต่ว่าแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งครับ นั่นคือเขาได้ทำนายวันที่แน่นอนในการลุกรานอิรักของสหรัฐอเมริกาที่เกิดขึ้นจริงเอาไว้ด้วยครับ ส่วนเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องจริง หรือว่ามันจะเป็นเพียงแค่เรื่องหลอกลวง มันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของทุกคนนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยไอคนนี้น่าจะเป็นผมเมื่อผมสามารถข้ามเวลาได้ครับ ผู้เดินทางข้ามเวลาคนที่สี่ เขาถูกเรียกว่า hipster ข้ามเวลาครับ หลายคนก็น่าจะเคยผ่านตากันมาบ้างนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างดังเมื่อไม่กี่ปีก่อนนี้เลย ไอ้ภาพเจ้าปัญหาเนี่ยได้ถูกถ่ายในปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง ซึ่งมันเป็นภาพของพิธีการเปิดสะพานซาวฟอกในแคนาดานั่นเองครับ ซึ่งภาพนี้มันได้ถูกเผยแพร่ครั้งแรกในปี สองพันสี่ ในตอนที่ถูกโชว์ในนิทรรศการครับ ในภาพนี้ทุกคนจะเห็นว่าฝูงชนในยุค หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ กำลังยืนชมพิธีเปิดสะพานกับชายคนหนึ่งเนี่ยที่ดูแตกต่างจากผู้คนรอบๆมากพอสมควรเลยครับ เขาคือชายคนนี้นี่แหละครับ ทั้งเสื้อผ้าแว่นกันแดดกล้อง และเครื่องประดับที่ดูทันสมัยเกินกว่าในช่วงเวลานั้นเลยครับ และเมื่อภาพนี้ได้ถูกแปลงให้เป็นในรูปแบบดิจิทัล และเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตในปี สองพันสิบ เนี่ย ผู้คนมากมายก็ได้เรียกชายคนนี้ว่านักเดินทางข้ามเวลา ในช่วงเวลานั้นเนี่ยทำให้ทฤษฎีของผู้คนมากมายเกิดขึ้นมาครับ หลายคนก็บอกว่าเขาจะต้องมาจากอนาคตแน่ๆ แต่มันก็ไม่มีหลักฐานอะไรยืนยันได้ชัดเจนครับ แต่สิ่งเดียวที่ยืนยันได้คือเวลาครับ เพราะว่าได้มีการอธิบายแล้วว่าชายคนนี้ใส่เสื้อยืดลายตัวอักษร M ไว้ใต้เสื้อฮูด ซึ่งเสื้อยืดแบบนี้เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของ Montreal Maroon ทีมฮอกกี้ที่เล่นในลีกฮอกกี้แห่งชาติในช่วงเวลา หนึ่งเก้าสองสี่ ถึง หนึ่งเก้าสามแปด ครับ เช่นเดียวกันกับแว่นกันแดดรูปแบบเดียวกับที่เขาใส่อยู่ในตามภาพครับ จริงๆแล้วมันก็มีขายอยู่ในช่วงเวลานั้นด้วยครับ และที่ดูจะน่าสงสัยที่สุดเนี่ยคือกล้องที่เขาถืออยู่ใช่ไหมล่ะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็คงจะคิดว่ากล้องแบบพกพาเนี่ยไม่ได้ถูกคิดค้นจนกว่าจะถึงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยโคดักซึ่งเป็นบริษัทขายของเกี่ยวกับการถ่ายภาพเนี่ยพวกเขาได้สร้างกล้องพกพาหลายตัวและจำหน่ายในปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง นั่นเองครับนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยตกตะลึงกันพอสมควรเลยนะครับ แต่มันก็คงยืนยันอะไรไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคนคนนี้เป็นผู้เดินทางข้ามเวลาจริงหรือเปล่า หรือเป็นเพียงแค่ hipster ในยุคนั้นเท่านั้นครับ อ้าวล่ะครับ เราก็มาถึงคนสุดท้ายกันแล้วนะครับ มีใครเคยเห็นชายคนนี้บ้างครับ ชายคนนี้เนี่ยอ้างว่าตัวเองเป็นไซบอร์กที่มาจากอนาคตของปี สองพันห้าสิบ ครับ ย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบ ชายคนนี้มีนามว่าออริน เขาเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับดอกเตอร์ฟิลพิธีกรชื่อดังชาวอเมริกัน ว่าตัวเขาเองเนี่ยได้ถูกส่งมาจากโลกอนาคต เพื่อเตือนมนุษย์เกี่ยวกับวันสิ้นโลกครับ และนั่นมันก็ทำให้เขาเนี่ยถูกล้อเลียนบนโลกออนไลน์อย่างหนักเลยครับ จนตัวเขาเนี่ยเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาครับ และได้ไปออกรายการสัมภาษณ์กับช่อง เอเปก ที วี เขาก็ยังได้บอกกับผู้ติดตามโลกโซเชียลว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมี Matrix อยู่ด้วยนะครับ แล้วพวกเราเนี่ยกำลังอยู่ในโลก Matrix นั้นเหมือนกับในเรื่อง The Matrix เลยครับ และที่เราอยู่ในตอนเนี้ยมันก็เป็นแค่โลกจำลองเท่านั้นครับ และก็แน่นอนครับ เพราะจากคำพูดที่ดูน่าสงสัยและคลุมเครือของเขาเนี่ยรวมถึงท่าทางของตัวออริน ที่ดูเหมือนว่าพยายามทำตัวเหมือนกับหุ่นยนต์อยู่ตลอดเวลาเนี่ยทำให้เขาถูกล้อเลียนบนโลกออนไลน์เหมือนเดิมครับ สำหรับตัวของออริน เราเนี่ยไม่รู้เลยว่าเขาได้มาจากอนาคตจริงหรือเปล่า หรือเขาเพียงแค่โกหกเพื่อหวังจะมีชื่อเสียงที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งเขาก็มีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นจริงๆนะครับ หลังจากที่เรื่องราวของเขาเนี่ยดังออกไป คนที่จะรู้ดีที่สุดว่าสิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ยเป็นความจริงหรือว่าเป็นแค่เรื่องหลอกลวงเนี่ยก็มีเพียงแค่ตัวของออรินเท่านั้นแหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เรื่องราวของผู้คนที่ถูกเรียกว่าเดินทางข้ามเวลา เพื่อนๆคิดว่าภายในห้าคนที่ผมกล่าวมาเนี่ย มีใครเป็นผู้เดินทางข้ามเวลาตัวจริง และใครเป็นคนที่โกหกกันบ้าง แล้วคิดว่าในอนาคตเนี่ยมนุษย์จะสามารถค้นพบวิธีการเดินทางข้ามเวลาได้จริงหรือเปล่า แต่ถ้าหากว่าวันหนึ่งเราสามารถเดินทางข้ามเวลาไปยังอดีตหรืออนาคตได้เนี่ย เพื่อนๆจะเลือกไปที่ไหนและเมื่อไหร่ และสำหรับตัวผมนะครับ ผมก็จะเป็นหนึ่งในคนที่ทำเหมือนกับไอ้คนที่สามนั่นแหละครับ หากว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงเนี่ยลองมาพูดคุยกันใต้คลิปดูกันได้นะครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ย ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ